คู่ระหว่าง Good Clan Reject กับ No เจ พี No Win นะครับ Best of three นะฮะ ระบบ Captain Pick อ่า Good Clan Reject อยู่ Legend นะครับ ส่วน No เจ พี No Win อยู่ Hellborn เข้าสู่ Banning Phase แรกแบนฮีโร่ก่อนฝ่ายละ สาม ตัวนะครับ สลับกันแบน อ่ะ Good Clan แบนก่อนเป็น Rally นะครับ No เจ พี แบนกลับมาเป็น Ophelia Ophelia ก็เป็นตัวที่วัชชุกัตเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ มันจะมีอยู่ สองทีมนี้แหละ ที่เล่นโอฟิเลียดี ไอ้ Big Ego Crew กับ Good Clan อ่ะ แบนมาเป็น Magnus ครับ ฝั่งของ Good Clan Reject แบนกลับเป็น Puppet Master นะ ถ้าปล่อยหลุด Good Clan Reject ก็คือหยิบแน่นอนนะครับ เพราะว่า Warded Tasty ก็ชอบเล่น Puppet Master ยังเหลือแบนอีกหนึ่งแบนนะครับ Good Clan Reject แบนเป็นใช้แบนเป็น Rhapsody อ่ะ No เจ พี No Win แบนกลับมาเป็น Sapphire เข้าสู่ Picking Phase นะครับ มาถึง Pick Master of Arm เป็น Carry Slash Sub สี่นะ
Glacius.
หยิบเป็นเกรเซียสนะครับ แล้วจะได้สิทธิ์หยิบอีกหนึ่งตัว จะหยิบเป็นแบบฝ่ายที่ได้ first pick จะหยิบก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สลับกลับมาเป็นหยิบสองตัว จากนั้นก็จะให้ฝ่ายที่ได้ first pick เนี่ยได้หยิบอีกสองตัว ก็จะเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สอง เออ ตั้งแต่ดูมานี่เพิ่งเห็นมีทีมที่หยิบเกรเซียสนี่แหละ เกรเซียสปรับมาใน patch นี้ค่อนข้างดีนะครับ damage จาก Tundra Blast ในช่วงเลเวลสอง เลเวลสามนี่แรงขึ้น แล้ว damage ของ Ice Imprisonment เนี่ยแรงขึ้นเป็น เก้าสิบ damage ต่อวินาทีเลยนะ โดยรวมก็ทำให้เกรเซียสมี damage บนเลนมากขึ้น แล้วก็มีออร่าทั่ว map ด้วย Chilling Presence บวก Max Mana หนึ่งร้อย แล้วก็บวก Mana Regen สอง ต่อวินาที อ่ะ หลังจากตัดสินใจอยู่นานครับ pick เป็น The Gladiator ก่อน sup สี่ slash offlane mid lane ก็ได้ เล่นได้หลายตำแหน่ง ไม่เผยแผน ก็เน้นจับเซตนะครับ skill ต่อๆกันอ่ะ หยิบเป็นอาลูน่านะครับ แล้วก็เซอร์เบนซิงตัน อ่ะ แล้วก็จะเข้าสู่ Banning Phase รอบที่สอง เห็นเซอร์เบนซิงตัน อ่า มั่นใจมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมี carry อีกหนึ่งตัว ที่เล่นคู่กับเซอร์เบนซิงตันในช่วงท้ายเกม อ่ะ Banning Phase รอบสอง แบนบอมบาเดีย เซเฟอร์ พีเดเตอร์ อูกี้ <laughs> เป็นตัวที่เรลเรดเพนด้าเล่นชอบเล่นนะ อูกี้ แล้วก็ด็อกเตอร์รีพัลเซอร์ครับ โดนแบนไปอีกหนึ่งตัว แบนเพปเบิลเพิ่มอีกหนึ่ง อ่ะ หมดละแบน ต่อไปก็จะเป็นฝั่ง No เจ พี ก็จะได้ pick อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วสลับกลับมาให้ Good Clan Reject หยิบอีกสอง เอ้ย ไม่ใช่สิ No เจ พี จะหยิบจะได้หยิบสองตัว จะเป็นสอง สองแล้วก็หนึ่ง
Myrmidon.
อ่ะ ไม่มีดอนแล้ว อีกตัวเป็นอะไรดี อ่ะ อย่างนี้มีความเป็นไปได้ Gladiator น่าจะเป็น mid lane แต่เห็นอารักหน้าแล้ว ก็สลับกัน เป็นอารักหน้า mid lane และ Gladiator offlane และถ้าเป็น Gladiator offlane มันจะอยู่เลนค่อนข้างยากนะ ถ้าโดนเลน สาม จี้ แต่ถ้าได้โซโล่กับ offlane ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีปัญหา
Gauntlet.
หยิบ Gauntlet มาสำหรับฝั่ง Good Clan และอารักหน้าเซิร์ฟอินเตอร์เล่นได้สองเลน ไม่แน่ว่าจะ mid lane หรือเลนสั้น carry ก็ได้ อ่ะ pick สุดท้ายของ
Calamity.
Good Clan ปิดเป็น Calamity นะ ให้วาลเดอร์เทสตี้เล่น เนี่ย แล้วก็เป็น draft สอง carry โถม Calamity กับเซอร์เบนซิงตัน
Deadwood.
หน้าที่หลักในการฟาร์มก็จะเป็นเซอร์เบนซิงตัน แล้วหน้าที่ carry เดินเกมก็จะเป็น Calamity ใช้เลเวลตัวเองมาโถมเน้นจบไวนะ เก่งด้วย stat อยู่แล้ว Calamity pick สุดท้ายเป็น Deadwood นะครับ อ่ะ โอเค เข้าสู่เกมที่หนึ่ง
Let's get it on.
เข้าสู่เกมที่หนึ่งนะครับ No เจ พี No Win พบกับ Good Clan Reject และถ้าว่ากันตามชื่อชั้นว่ากันตามสกอร์แล้วแล้วก็ต้องยกให้ Good Clan Reject นะ แต่ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ มีการโหวตพอสกันเดี๋ยว ข้ามข้ามไป ดูซิจะจัดเลนยังไง โอ้ เป็น Deadwood mid lane ฮะ แล้วก็เป็นอารักหน้า carry ความ sync กันคือ Deadwood เป็น damage เด่นกายภาพ ซึ่งอารักหน้าก็เป็น damage กายภาพเช่นกัน พลังลดเกราะ ซึ่งแรงมาก แต่ความไม่ sync คือ เป็นเกเซียสนี่แหละ อารักหน้ามันแบบไม่ค่อยได้ใช้งาน ไม่ค่อยได้ประโยชน์จาก skill Chilling Presence สักเท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้ใช้ mana เยอะขนาดนั้น ส่วนเลนกลางเป็นกันเลต แล้วก็ เซอร์เบนซิงตัน Master of Arm อยู่เลนบน นะเป็น Master of Arm Support นะครับ เป็นเทรนของเซิร์ฟอินเตอร์เขาที่จะ หยิบ Master of Arm มาเป็น pick แรก ๆ แล้วก็สามารถโยกเป็น carry ได้ถ้า เจอ matchup ที่เหมาะสม แต่ถ้าไม่เขาก็จะให้ Master of Arm เป็น sup สี่แทน อ่ะ และอารูน่าก็เดินมาบนครับ เป็นเลนสามตามคาด ปากวอร์ดมาโดนไหมไม่โดนครับ ระยะแก้วอร์ดมันสั้นนะ เขาเขานึกว่าจะปักฝั่งนี้ แต่จริงๆแล้วปักฝั่งนี้แทน แล้วก็ตรงนี้ปักวอร์ดฟ้าคุมไว้ ตรงนี้ก็วอร์ด สองข้าง ให้เห็น rune ทั้งคู่นะ ปักอยู่ในฝั่งตัวเอง แล้วเลนล่างเป็นยังไง Calamity Solo อ่ะ ก็จะเน้นเอาเลเวล แต่ว่า จะถูกกดดันนิดหน่อย ถ้าเลนสูงขึ้นไปก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นต้องประคองหน้าเลนไว้ให้ดี จะต้องไม่พยายามให้ creep แบบอยู่ไกลป้อมเกินไป อ่ะ ซึ่งตอนนี้ไมมิดอนกำลังทำแบบนั้นแหละ ลาก creep ป่าเข้าชน creep เลน เพื่อให้ creep ตรงนี้มันไหลขึ้นไป แล้วเขาก็จะมีโอกาส combo skill เพื่อ kill Calamity ได้ ว่าแล้วก็ปลาไหลลอยไปแล้วฮะ ไล่ยิงไล่ตอดไล่ Calamity ออกไปจากกอง creep จำชื่อ skill ไม่ค่อยได้ เออ Magic ครับ หลงหลงลืมลืมแก่ละ <laughs> อ่ะ ส่ง Master of Arms มาเป็น support ช่วยเหลือครับ เพราะว่า Calamity อยู่ยากแล้ว Magic Craft แปะไป ต้องยืนนิ่ง ๆ ให้โดนนะ พอโยก Master of Arms ลงมาซับ Calamity ข้างบนก็จะกลายเป็นเลนสองชนกัน ซึ่งก็กลายเป็น สอง หนึ่ง สอง ทั้งคู่ ก็เล่นเลเวลสาม ก็เล่นอัพ Enfeeble มา อ่า ตีงัดได้ ข้างบนเป็นไงละ เดินไปจะเอา rune ทั้งคู่ครับ เกเซียสน่าจะไปถึงก่อน แต่ stun ไว้ก่อนเลยว่า อ่า ฟอส stun เหมือนกัน แต่ว่าไปถึงก่อนอยู่ดีนั่นแหละ เกเซียส แล้ว แล้วถึงจะได้ haste มาก็ การจะ kill เซอร์มันก็เป็นเรื่องยากนะ พอรักน้ำก็ไม่มี damage เติมอะไรมากมาย อืม ก็เลยไปลาก creep แทน ไม่บวก เพราะบวกไปก็ kill เซอร์ไม่ได้อะ นะสามนาที ตอนนี้ กาเลตได้ขวดก่อน เงินเป็นยังไง กาเลตนำอยู่ ไปได้ rune ข้างล่างด้วย เป็น Meridic Rune ลาก creep โดย Master of Arms แล้วก็ Magic Craft กวนตอดโดยไมมิดอนครับ หันไปสวนนะ ต้องสไลด์ออกครับ ไม่งั้นจะโดน stun เอา กันเล็ดวิ่งมาด้วย skill หนึ่ง แต่ตามไม่ทันอยู่ดี อ่ะ กลายเป็นช็อตนี้มา gank fail แล้วก็ต้องเดินกลับไป ซึ่งเดดวูดก็อยู่เลนเฉยๆ เลเวลห้าแล้ว อ่ะตั้งใจเอา creep ซะด้วย อ่ะการออกจากเลนไปส่งผลให้เลเวลแพ้ครับตอนนี้ แต่แกปเปิลดึงเข้ามาในป้อมเลยนะ เอนเฟเบอร์ทุบ skill หนึ่งยัดหน้าไป แต่ก็ไปเก็บ regen ข้างข้างบนครับ เดดวูด อ่ะจะเดินมา gank ด้วยนะอินซูล่า เลเวลสี่ละ คาลามิตี้ ก็ขึ้นต่อเป็น Whispering Hem นะครับ แล้วก็ Mid Phase ออกขวดเดินเกม ช่วยกลางตัด rune อ่ะ โยนไม้ใส่วาง Rotten Grab ตอดไป ใครจะเลเวลหกก่อนกัน แกปโดนดึงเข้ามาอีกละ เอนเฟเบิลทุก slow อยู่ Rotten Grab ไม่โดนครับ skill หนึ่งไล่ยัดแล้วเป็นกันเล็ตที่เลเวลหกก่อนครับ Bloodlust แรกเป็นของกันเล็ตบิลโบสแวกกิ้ง พลาดเองนะ แต่โจเสียบสองครับ จังหวะนี้แล้ว stun สองบ้องสอง โดนทั้งคู่ครับ ต้องเดินออกอย่างเดียวกดแอปเปิลสวนขึ้นมานะฮะ ก็เลยไม่ตายนะเกรเซียส เติมยาแดงขึ้นมา เจ็บหนักทั้งคู่ มุมมันสวย ด้านล่างนี่พอ Master of Arms มาอยู่ช่วยคาลามิตี้ก็กลายเป็นสบายไปเลยครับ คาลามิตี้ stun ใส่ไป เปิดให้ก่อนวาง Showdown และ Pitfall slow แต่เป็นไมบิดอนที่โดนมังกรปั่นจนตายครับ ได้ kill ไมบิดอน นะวาเดอร์เทสตี้ เดดวูดวิลโลเมเกอร์ไปหรือยังยังครับ ปั๊ม regen ขึ้นมา เลเวลกันเล็ตนำแล้วเบอร์เจ็ด วาง Rotten Grab โฟกัส creep อย่างเดียวนะ วอชูกัสเดินมาตัดเป็นเฮส ให้กันเล็ตเก็บ อ่ะข้างล่างได้ rune เมริกครับ แต่ว่ากำลังจะโดนเดดวูดต่อย stun ขัดไว้ก่อนล็อกล็อกล็อกหลบ Rotten Grab ด้วย ยังไงดี อ่ะ slow มาดักหน้าแต่ไม่โดน ไม้มาถึงตัวแล้วโอ้แกปเปิลช่วยออกมาครับ save อย่างสวย skill หนึ่งแล้ววิ่งมาด้วย haste ด้วย อ่ะ หันมาเอา บิลโบสแวกกิ้งแทนแล้วกัน มีเติมมาซ้ำจากคารามิตี้ครับ แต่ยังรอดได้เพราะมี haste ครับ สุดท้ายกาดิเอเตอร์ตายแทน แล้วไมบิดอนที่กำลังมาช่วยกำลังโดนมังกรปั่นไอ้บิลโบสแวกมันวิ่งอ้อมมาดักหน้าแล้วทุบด้วย skill หนึ่งครับ แล้ว เดดวูดโดนมังกรปั่นจนตาย อ่ะ ดูทรงยับเริ่มมาแล้วฮะ กลิ่นเริ่มมาคาตู้เย็นแล้ว บิลโบสแวกกิ้งทำได้ดีครับจากรูนเฮสที่ไปเก็บมาได้แล้ววาเดอร์เทสตี้มาเป็น double tap ด้วย โอ้โห สบายเข้าไปใหญ่ฮะ เดี๋ยวของก็จะมีเร็วขึ้นด้วยแล้วก็จะโถมเกมได้อีก ฝ่ายของกู๊ดแคนก็จะเดินเกมได้ก่อนนะ แล้วไม่อัพไฟบอมด้วย skill หนึ่งไม่อัพครับ อัพมังกรเต็ม เดินปั่นอย่างเดียว ขึ้นเป็น Ghost Marcher แล้วเดินมาตัดเมอริกรูนครับ เดดบูดมาเก็บไม่ทันข้างบนเซอร์เป็นไงบ้าง อ๋อ มีสตรีมบูทไม่ธรรมดาเลเวลหกนะ ทั้งคู่ อารักนาก็มีสไปเดอร์สติงแล้วแต่ของนี่สิ ยังไม่พร้อมเดินเลย มีเลเวลหกก็จริงนะ แต่ของไม่พร้อมเดิน ต้องฟาร์มไปก่อนฮะ ออมมาคิดจะบวกคาลามิตี้แฮะเมจิกคราฟให้ล้มไว้ก่อนแล้ววีดฟิล มีวางสโลซ้ำไว้อันติสวนทันทีครับคาลามิตี้ แล้วมีแอสโทเลบแล้วเหรอวะ โอ้โห อย่างไวเลย เดินไปสวนสิอย่างเงี้ยให้มังกรปั่นจนตายครับ คิดจะเอาเขาครับ เจอสวนกลับไป เลเวลเก้าอยู่เลนมีแอสโทเลบตั้งแต่เก้านาทีและดูเวล mid lane ดิ เก้าต่อเจ็ด นี่ไปยาว พี เค เลยหรือเปล่าเนี่ย บูทแดงอยู่เลย ออมมาดักแก๊งข้างบนแทนครับไมมิดอน พอเลนล่างทำอะไรไม่ได้แล้วก็หันไปสนใจทำเกมเลนอื่นแทนครับ ซึ่งก็จะมีผลให้เลนล่างมันฟรีทันทีนะ เขาก็ดัน creep เข้าป้อมเลย มาพวกนายจงมากันซะดีๆ ไม่กันป้อมแตกนะ Invisibility ครับ ใครจะได้ไป เออ มันก็พวกเดียวกันนี่หว่า <laughs> ให้บิลโบสแวักเก็บครับ ได้ rune อย่างต่อเนื่องเลย เพราะ support ไปเล่นเลนบนหมดครับ ไม่มีใครมาช่วยเดดวูดตัด rune เลย ยิงเละเข้าไปใหญ่ อ่ะ แล้วมายืนกันแป๊บๆก็คือไปเผยตัวแล้วเมื่อกี้นี้ งานแก๊งถ้าจะไม่สำเร็จแล้วฮะ หันมาล่า creep แทนแล้วกัน เออ stack creep ก็ยังดี อย่างนี้หรือเปล่า นี่ถ้าการเลตคิดจะเล่นข้างบนเนี่ยเขา invis และ warp ขึ้นไปเล่นได้นะลอตเทนแกปล็อกแต่ไม่โดนครับ ulti สวน ทุบด้วย skill หนึ่ง อย่างไรตามคอมี ulti ซ้อนจากกลาดิเอเตอร์แต่มีกระโดดลงมาเหมือนกันจากเซอร์เบนซิงตันวิสฟิลขึ้นมา สวนหน้ากลับไปเซอร์เบนซิงตันตายครับจากการเข้ามาช่วยของเกเซียส แลกไมมิดอนไปเหมือนกันมาสเตอร์ออฟอาร์มก็มาครับ มากันสี่ตัว ยังไม่ได้ใช้ซันเดอร์วอลด้วยนะ เดินเข้าไปเอามังกรปั่นครับหนึ่งช็อต เดินลงลดลงไปค่อนหลอด ออกมาแล้วกันเล็ด Invisibility ครับ มานาเต็มพร้อมเล่นทุบ skill หนึ่งยัดไปก่อน แกปเปิลน้ำแข็งแตกฮะ เรียบร้อยครับ สุดท้ายเลนกลางก็เจ๊งไปอีกหนึ่งเลน อ่ะ แล้วก็ได้เวลาเดินเกมของคารามิตี้ครับ เอามังกรเข้ามาปั่น creep แล้วก็ฟาร์มในพื้นที่ป่าของฝ่ายตรงข้าม เนี่ย มีแอสโทเลปมีเสื้อหนาว เป็น carry สายบวก ที่ใช้ เลเวลในการเดินเกมไม่ต้องฟาร์มมากมาย ซึ่งเขาก็ทำได้ตามตามเป้านะ คารามิตี้นี่เป้าหมายตอนแรกคือเลนต้องสบาย ถึงจะเล่นได้ ซึ่งเกมเนี้ย Calamity เลนคือฟรีมาก Master of Arms ลงมาซับให้แล้วตรงนี้โดนยัด skill ครับ Gladiator ตายคาที่เลย ดูดิมันได้ haste อีกแล้วเว้ยบิลโบอะ มาพร้อม พี เค เลย ช็อตเซอร์ไพรส์ อารักหน้าเป็นไงบ้าง อ่ะ เพิ่งมี Ghost Marcher อันนี้เดี๋ยวพวกไหนเป็นพวกไหนเนี่ย อือหือไดเข้ามาถึงหลังป้อมครับ เฟียโร่ เดดวูดรอคีปมาถึงอย่างเหงาๆครับ ต้องฟาร์มหาตังต่อไป กันเล็ดเวลสิบเอ็ดแล้วนะ ทุบหน้าไปมี Master of Arms อ้อมมา stun จากข้างหลังแล้วกระโดดไปข้างหน้าครับ คิว เดดวูดได้ ตามไปต่อเคาะเอนฟิเบิล ไล่ยิงอยู่ Master of Arms เจอหน้าไมมิดอนถอยกลับมาก่อน ส่วน Calamity ก็ไป free farm ที่เลนบนนะครับ ได้ของเพิ่มมาเป็น Gnome Wisdom เสริมเกราะกันเวทแล้วเป็นออร่า กันเวทบวกสามให้กับทั้งทีม รอบตัว ของ Calamity นะครับ สไตล์ของก็จะประมาณนี้ครับ เน้น ออกของที่เล่นได้ไว ของราคาถูก แต่มีประโยชน์ อันนี้ยัดชุดเดียวหล่นเลยครับ น้ำแข็งใส เดี๋ยวต่อเป็นไรเนี่ย น่าจะดาบไฟ แล้วก็จะต่อเป็นดาบสามสี ตรงนี้จะลองแก๊งคาลามิตี้ดูครับ เข้ามายัดหน้า ปาไม้แล้วก็ลอตเทนแก๊ปไว้ก่อนมีอันติเซฟจากมาสเตอร์ออฟอาร์มกลายเป็นโดนขังเอาไว้ แล้วดากอนแพดกำลังปั่นอยู่กลายเป็น จะไล่เขาแล้วอารักหน้ามาซ้อนครับ จังหวะนี้สไปเดอร์สติงส่วนไว้โดนรุมสามตัวสี่ตัวครับ กระโดดลงมาซ้อนจากเซอร์เบนซิกตันฮะ แลกอารักหน้าไปแต่อันติจ่ายลงมาตรงนี้กาดิเอเตอร์ เบรกได้สวยแต่ยังมีโจสมาซ้อนโดยกันเลดอีก ต่อไปโดนวิดฟิลอยู่ครับกันเลดมาสเตอร์อาร์มได้ยิงฟรี มาซ้อนกันได้ไวพอสมควรครับ ฝ่ายของ Good Clan Reject
Defeat.
ไม่ไหวฮะ
Legion wins.
เริ่มรู้ชะตากรรม คอนดีกว่า ประมาณนั้น เพราะว่าพื้นที่เล่นคือโดนบีบหมดเลย ทุกเลน การเงินแย่แล้วก็อารักหน้ามันไม่ใช่ตัวที่ฟาร์มได้ไวอะถ้าเลนเจ๊งคือมันไปแล้ว กว่าจะหาของขึ้นมาฟาร์มซ่อมได้นี่ช้าแน่นอน และเดดวูดก็ช้ายังไม่มี พี เค ด้วย เดินเกมไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวดู draft ซะหน่อยนะ เนี่ยครับ draft เนี่ยจริงๆ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แล้ว มันก็เล่นได้ทั้งสองทีมนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตาม แบบของมัน แต่ว่าไอ้ฝ่าย ฝ่ายของ NoJP เนี่ยมันต้องเล่นไว อารักหน้าต้องทำเกมทีๆ เดินคู่กับเดดวูดประมาณนั้น แล้วสำคัญคือถ้าเล่นกลางเกม ต้องให้ความสำคัญกับ rune ด้วย ซึ่ง NoJP ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ rune สักเท่าไหร่ในเกมนี้ สิ่งที่เห็นคือ Good Clan ได้ rune แบบยับยับ แล้วก็เอา rune นั้นอะมาเล่น บิโบสแว็กได้ rune ตลอดเลย แล้วก็ทำให้ทุกเลนเลนข้างรวมถึงเลนกลางด้วย แย่ตามๆกัน ฝ่าย NoJP นะที่แย่ คลามิตี้ก็มีของไวกว่าปกติ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เดินเกมจี้ใส่อย่างเดียว อ่ะ ก็จบไปนะครับสำหรับเกมที่หนึ่ง